ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ชัยเมียงนะครับ เชียงใหม่ สารภีนะครับ กับ สามหกศูนย์ นะครับ ซันรูฟนะครับผม อ่า คันนี้เป็นดัมสิบสองล้อนะครับ เป็นดัมสิบสองล้อนะครับ รถห้างนะครับ ครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจนะครับ แอร์ไฟฟ้า นะครับ ไว้จอดนอนนะครับ ประหยัดพลังงาน แอร์เดิมเสีย แอร์เดิมมีปัญหานะครับ ซ่อมไม่จบนะครับ นึกถึงแอร์ไฟฟ้า นึกถึงสมหวังเย็นสั่งได้นะครับ เพจแอร์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ก็ ติดต่อเข้ามา ทางเพจได้เลยนะครับ หรือไม่ก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าแปดสองหก ครับ ขอบคุณมากนะครับผม ครับ งานเราก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ฝากด้วยครับผม